สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายทองเด้อจ้า ออกมาหด ออกมาหด อั่น ต้นกล้วยจ้า ออกมาหดต้นกล้วยคือเก่า อั่น ต้นบักหุ่งต้นบักถั่วนั่นล่ะจ้า แต่ว่าออกมาสวย ออกมาสวยจักหน่อยจ้าพี่น้อง แต่เช้าหั้นเป็นหนาวหนาวพี่น้อง เป็นน้ำหมอกหลายหลาย ก็ย้านแพ้น้ำหมอก ย้านแพ้อากาศ ย้านเป็นหวัดเป็นไออีก ลูกก็สิว่าให้อีกหั้นนะ ก็เลยท่าให้แดดออก อยากท่าให้มันอุ่นอากาศ อากาศไล่ อั่น น้ำค้างหนีก่อนจั่ง จั่งออกมาจ้า คันสิว่าจาม คันสิว่าแพ้อากาศอาเกิดอิหยังอีก ก็เลยมานั่งอยู่ร่ม อั่น กล้วยนี่ล่ะจ้า หดแล้ว หดสวนแล้วแล้วจ้า อั่น ยายมีแนวสิเว้าสู่พี่น้องฟังจ้า อั่น ความรู้สึกของยาย โอ๊ย มื้อ มื้อ มื้อคืนนี่ ความรู้สึกดี ความรู้สึกอบอุ่นในจิตใจ ความรู้สึกที่ อั่น ยาย ยายบ่เคยคิดบ่เคยฝันว่า ว่า ว่าสิได้ อั่น ผู้ติดตามหรือว่าผู้ ผู้ให้กำลังใจเพิ่นกด เพิ่นกดหัวใจ เพิ่นกดอันนั้นอันนี้มา อั่น ยกโป้แถมก้อยมาจั่งซี้นะพี่น้อง ยายละว่า อะโบ้ย อั่น ยายโลดบ่คิดเลยว่า ว่าสิมีผู้ให้ ผู้ให้กำลังใจจั่งซั้นนั่นนะจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ขอกราบขอบคุณ ขอกราบขอบคุณหลาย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 พี่น้อง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบไปแล้ว อั่น ช่อง YouTube ของยายนี่ มันบ่มีอิหยังที่เป็นน่าสนใจที่ ที่ ถ้าเปรียบเทียบกับช่องอื่นอื่นเนาะจ้าเนาะ ช่องอื่นอื่นเพิ่น เพิ่นเฮ็ดขึ้นมา เพิ่นรวมกลุ่มรวมหมู่ หรือว่ามีกิจกรรมอิหยังเด่นเด่น หรือว่าเรื่องราวข่าวสารอิหยังต่างต่าง ซึ่งพี่น้องเลือกเบิ่งเอาก็ได้นะจ้าพี่น้อง เลือกเบิ่งแบบมักอันใดก็เบิ่งอันนั้น เรื่องของอาหารการกิน เรื่องงานฝีมือเย็บถักปักร้อยก็บ่อึดบ่อยากพี่น้อง ผู้เพิ่นมีเวลากดเห็นยายแล้วเพิ่นกดเบิ่งยายนั่นนะ เพิ่นคือดีคักแท้หั้นนะพี่น้อง เพิ่น ทั้งทั้งที่เพิ่นก็บ่ได้อิหยังจาก จากช่องยายเลยนะ ก็เพียงแต่เบิ่งว่า เออ ผู้เฒ่าผู้หนึ่งมารายงานตัวว่าเจ้าของเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ เออ ได้อิหยังในการย่าง การเดิน การเคลื่อนไหว การ อั่น เตะแข้งเตะขาอยู่ อั่น หลังบ้านแต่ละมื้อ ออกกำลังกายที่เป็นกิจจะลักษณะแบบที่สอนให้พี่น้องมาเฮ็ดนำทำตามจั่งซั้นก็ ก็บ่แม่น ซึ่งยายก็ ก็เคย เคย เคยได้ยินเนาะจ้ะเนาะ อันที่เพิ่นบอกว่า แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกาย ผู้เฒ่าสิไปเต้นเหยาะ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  เต้นแอโรบิกแบบจั่งซั้นก็ ก็เบิ่งสิเกินตัวเจ้าของหั้นนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายเป็นคนบ่แข็งแรง ยายเป็นคนเจ็บแอว จักโรคอิหยัง โรคเงยบ่ขึ้น พี่น้อง ย่างออกมานี่ก็ต้องนั่ง คราวเดียวก็ต้องนั่ง นี่ล่ะหดสวนแล้วแล้วนี่ก็เอาตั่งมานั่งนี่ล่ะ ร่ม ร่มกล้วย จ้า พอได้ พอได้เว้าสู่พี่น้องฟัง เว้าสู่ฟังว่ามื้อนี้ยายดีใจหลาย ดีใจที่มีผู้มาให้กด อือ อันหัวใจกด อัน อันสัญลักษณ์ของความ เอ้อ บางอย่างยายก็เบิ่งบ่ออกซ้ำ ยังสิได้ถามลูกหลานอยู่ เอ้อ แปลว่าจั่งใดรึ เพิ่น เพิ่น เพิ่นส่ง อั่น สติกเกอร์โน่นนี่นั่นมาใส่มานั่นนะ ยายก็ได้แต่ขอบคุณเพิ่น เพราะว่ายายก็บ่ได้เก่งทาง อั่น อืม สติกเกอร์หมายความว่าจั่งใด ตัวนั้นตัวนี้ จั่งซี้นะพี่น้อง จั่งว่าว่า โอ๊ย อยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเดะ เพิ่นเป็นผู้จั่งใดน้อ จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเห็นหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่แม่นดีใจหลายเมื่อคืนนี้ยายว่า โอ๊ย ส่ำมาดีแท้ ส่ำมาดีแท้ เว้าพื้นว่าสิมีผู้มา อั่น มากดติดตามให้แบบบึ้ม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 ก็บ่แม่น สองสามมื้อจั่งมีผู้มากดให้ผู้หนึ่งจั่งซี้ ก็ดีใจว่าซั้นพี่น้อง อันดีใจ ดีใจว่ายังมีผู้เห็นนั่นน่ะ ยายบ่แม่นคนดัง ยายบ่แม่น บ่ว่าสิมีผู้รู้จักจั่งซี้นะยาย จ้าพี่น้อง ยายอยู่ป่า ยายอยู่ใช้ชีวิตแบบบ่ได้อยู่ในสังคมกว้างขวางแบบคนสิรู้จัก โอ้ ยายอันนั้นตั่วหนิ โอ้ ยายอันนั้นตั่วหนิ ยาย ยายทองตั่วล่ะ รู้จักเพิ่นอยู่ซั้นซี้ ผู้จ้างก็บ่มีผู้ ผู้ ผู้ว่านะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเท่าที่เบิ่งที่แต่ละคลิปแต่ละ วิดีโอที่ออก อั่น ส่งออกไปให้เบิ่งนี่ ก็เรื่องราวของเจ้าของเล็กเล็กน้อยน้อย ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งยายก็บ่ได้นึกได้ฝันว่าเพิ่นสิมากดติดตามหรือว่ามากดหัวใจหรือว่ากดอิหยังรัวรัวให้ มัน ยาย ยาย ยายว่ามันบ่คิดบ่ฝันว่ามันสิได้ปานนั้นหั้นนะจ้าพี่น้อง ก็เลยว่า เออ มีผู้กดมีผู้อิหยังให้จั่งซี้ล่ะ เลยเป็นเรื่องแปลก เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับยาย อะวุ้ย อีเห่อ อะวุ้ย อีเห่ออยู่ ยายน่ะ โอ๊ย เป็นผู้จั่งใดน้อ มี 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 มีลาง ลาง อั่น คอมเมนต์มา ยายอ่านบ่ออกเนาะ อั่น เพิ่นมีแต่บ่แม่นภาษาไทยหั้นนะจ้ะ ยายก็อ่านบ่ออก ก็ได้แต่ขอบคุณเพิ่น อั่น มีภาษาไทยนำอยู่ มื้อวานนี้ก็อ่านออกนิดหนึ่ง ที่ ที่ ที่ขึ้นชื่อให้ยาย ถ้ายายอ่านออกมีลดา แต่ว่ามันจุดจุดต่อไปหั้นบ่รู้จักว่าสิชื่อเพิ่น เพิ่นสิชื่อยาวกว่านั้นอยู่ก็บ่จัก แต่ว่ามันจุดจุดจุดต่อไปจั่งซี้นะ ยายก็เลยว่า โอ๊ย บ่รู้จักชื่อเพิ่นคักคักเนาะ ถ้าแม่น อั่น เอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่นมันคันเอ่ยบ่ถูกจั่งซี้ก็ขอกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คันแม่นว่าเอ่ยชื่อนะ เอ่ยชื่อเอ่ยนามบ่ถูก อั่น ถ้า คือ คือจั่งเพิ่นเขียนมานั่นนะจ้ะ เพราะว่ายายก็อ่านหนังสือบ่ค่อยออกดอก อืม เป็นบางตัวเป็นบางคำเท่านั้น นั่นนะ ก็ว่าจั่งว่าว่า โอ๊ย ขอบคุณเพิ่นก่อนนะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิฮอดเพิ่นน้อ คำเว้า คำเว้าของยายมื้อนี้จักสิฮอดเพิ่นหรือบ่ จักเพิ่นสิกดเบิ่งยายอีกหรือบ่จั่งซี้นะจ้าพี่น้อง จั่งแม่นดีใจหลาย ดีใจหลายเด้อพี่น้องเด้อ จั่งแม่นดีใจแรงคัก บ่มีคำอื่นบ่มีคำใดมื้อนี้ มีแต่คำว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่น้องหั้นนะจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เดะ ยายไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ลูกเต้าพาไปเนาะ เห็นนั่นเห็นนี่ ก็ให้พี่น้องเบิ่งว่า โอ้ ยายเลาไปเห็นอันนั้นตั่วล่ะมื้อนี้ เออ มื้อนี้เลาไปเห็นอันนั้น มื้อนั้นเลาไปเห็นอันนี้ ไปเองบ่เป็นดอกพี่น้อง ไปเองบ่เป็น ถ้าลูกเต้าบ่พาไปน่ะไปบ่เป็นดอก อือ ไปเห็นอันนั้นอันนี้ก็ถือว่าบุญหลายส่ำเฒ่าซะ แต่กี้แต่ก่อนก็อยู่ตั้งแต่ อั่น ทุ่งแต่ท่าแต่ไร่แต่นาแต่รั้วแต่สวน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแต่พัดมื้อเกิด พี่น้อง แต่พัดมื้อเกิด เกิดขึ้นมาก็เห็นโลด อืม ไปเลี้ยงควายขี่ควายคะม่อมคะม่อมล่ะพี่น้อง ฝนตกฟ้าร้อง ฝนตกรินจั่งซี้ขี่ควายเลี้ยงนำคันไถนา ฮีน จ๋อยุง จ๋อเหลือก เหลือกตัวใหญ่ใหญ่ มันจ๋อเทิงคนจ๋อเทิงควายพี่น้อง สั่วสิฮอดยามเอาควายเข้าคอก สั่วควายสิอิ่ม พี่น้อง อดทนต่อสู้มาจั่งซั้นล่ะ จนเฒ่า จนเฒ่าลูกเต้าใหญ่ปีกกล้าขาแข็งมา จนว่าเขาช่วยเหลือยายได้ เอ้อ ช่วงเฒ่าส่ำนี้ บาดนี้ก็ได้กินแรงลูกก็ถือว่าบุญหลาย บุญหลายพี่น้องบุญหลายที่ลูกเต้าดูแลช่วง ช่วงเฒ่า พี่น้อง ช่วงเฒ่า เอ้อ ตื่นขึ้นมามีผู้ถามว่าแม่เจ้าได้กินหยัง จะกินแล้วบ่อันนั้น เจ้ากินแล้วบ่อันนี้ คือบ่กิน จั่งซี้จั่งซั้นนะพี่น้อง รู้สึกว่ายายโชคดีผู้หนึ่ง พี่น้อง โชคดีอีกผู้หนึ่งที่ ที่ลูกเต้าดูแลจั่งซี้นะ เอามาเว้าสู่ฟังเฮ็ดหยัง แม่ไผไผก็เบิ่งคือกันตั่ว อั่น เพิ่นสิว่าเนาะ เออ คันมัน คันยายเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ อันนี้ยายเว้าสู่ฟังว่า อั่น ยายน่ะ โอ๊ย เครื่องบินมาอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้ยินหยังดอก อือ คันเครื่องบินมาบ่ได้ยินหยัง เพิ่นมาต่ำต่ำ ใกล้สนามบิน ใกล้ อั่น อั่น สนามบินของทหารเพิ่นนั่นนะจ้าพี่น้อง เทิง เทิง อั่น เทิงสนามบิน อั่น อั่น โดยสารจ้าพี่น้องอยู่อุดรเนาะ มัน มัน มันหลาย เครื่องบินหลายจ้า เอ้า ยายเว้าฮอดไสแล้วว่างหั้น เว้าฮอดว่าลูกเต้าเลี้ยงดูถือว่าเจ้าของโชคดีซั้นดอกเว้าสู่พี่น้องฟัง จั่งว่า อั่น อั่น คันแม่นยายย้อนแต่หลังหลังมาให้เห็นนั่น มันย้อนบ่ได้มันบ่มีรูปมีภาพเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มันบ่มีแต่กี้แต่ก่อนยายบ่เคยมีดอกบ่ได้ถ่ายรูปนำบ้านนำเมืองเพิ่นดอกบ่รู้จักบ่รู้จักบ่มีกล้องมีแก้งอิหยังแต่ก่อนน่ะ อยู่แต่งัวนำงัวนำควายเนาะจ้าพี่น้องเนาะสิมีอิหยังแต่ก่อนนี่เราก็สิเราก็สิรู้จักมีโทรศัพท์นี่ลูก อั่น ซื้อให้ลูก อั่น ลูกว่า อ้า นี่จั่งซี้จั่งซั้นจั่งซั้นจั่งซี้ลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นนั่นนะพี่น้องก็ก็ก็มีให้พี่น้องได้เบิ่งอันนั้นอันนี้แลกเปลี่ยนกันซื่อซื่อดอกจ้ากับ อั่น ผู้เฒ่าที่อยู่ทางพู้นทางพี้ เออ ลงลงลงมาก็แลกเปลี่ยนกัน เออ เบิ่งยายนั่นก่อนนะ เบิ่งยายนี่ก่อนนะ สาวเสริมแหน่ ยายเตี้ย พ่อใหญ่ตี้แหน่ น้องยุทธ เบิ่งดีดียายน่ะเบิ่งเพิ่นดีดีสะออนออนซอน แล้วก็ยายจันลาเนาะ ยายจันลาช่องของ อั่น อ่า ช่องของ เอ่อ ชีวิตบ้านบ้านเพิ่นนั่น เพิ่นลงให้เบิ่งแต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นไปสอนฮวกยายก็เบิ่งพี่น้อง ไปเก็บเขียดจะนายายก็เบิ่งเข้าป่าหาเห็ดหาหน่อไม้ก็เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังคือเบิ่งจั่งซั้น เบิ่งเพราะว่ายายเบิ่งออก เบิ่งออกพี่น้องเบิ่งออก เบิ่งออกว่า โอ้ นั่นนั่นนั่น เออ โพนนั่นสิมีเห็ด โพนนี้สิมีเห็ด ซึ่งมันเป็นชีวิตประจำวันที่ ที่ยายเคย เคยอยู่ ยายเคยอยู่จั่งซั้น มันก็เลยเข้าใจ แต่ละก้าวแต่ละ เออ เพิ่นได้เสียมไปสับเห็ดไปขุดเห็ดไปขุดหน่อไม้ โอ๊ย ยายออนซอนหลายตั่วล่ะพี่น้อง ออนซอนออนซอนแม่นแท้ยามฟ้าตกฝนลง โอ๊ย เห็ดออกแล้วเนาะ โพนนั้นโพนนี้ อุ่มนั้นอุ่มนี้เคยเก็บเห็ด คิดพ้อแล้วก็คิดฮอด พี่น้องเพิ่นลงให้เบิ่งน่ะพี่น้องเรื่องเก็บเห็ดเก็บเห็ดนั่นเห็ดนี่เนาะ เห็ดไคแหน่ ยามเห็ดเห็ดเผาะเห็ด อั่น ระโงก เห็ด อั่น ปวกเห็ดหยังได้มา อยากเบิ่งพี่น้องเบิ่งบ่เปิดจักเทื่อ กับอีกอย่างหนึ่งเพิ่นไปตึกสะดุ้ง อันที่เพิ่นไปตึกสะดุ้งเพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่ง ยายก็ได้เบิ่ง ก็สะออนออนซอนล่ะพี่น้อง เบิ่งกันเบิ่งไปเบิ่งมาอยู่หั้นล่ะ ข้อยเบิ่งเจ้าเจ้าเบิ่งข้อยอยู่นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ชีวิตประจำวันซึ่งมันก็ มันก็ดีหลายพี่น้อง ดีหลายที่ว่ามี มีโทรศัพท์ มี YouTube ให้เบิ่ง ให้เห็นให้กว้าง ก็ญ้อนเพิ่นว่า อั่น ย่อโลก ย่อโลกทั้งใบมาไว้ในมือ เราสิเบิ่งอิหยังก็ได้ทั่วโลก อยากเบิ่งอิหยังก็ได้กดเข้าไป จิ้มเข้าไปเห็นเบิดพี่น้อง มีลางมื้อยายเห็น อั่น อั่น เพิ่นเต้น อั่น อั่น ท้าว อั่น อั่น หยังเกาะ ไมเคิล แจ็กสัน แต่ก่อนยายแฮ่งเคยได้ยินแต่ชื่อ บักห่าเดี๋ยวนี้กดเข้าไปเพิ่นเต้นให้เบิ่ง โอ๊ย เอ้า ยายอยู่พี้ จักเพิ่นเต้นอยู่ไส ยายก็ยังเห็นนั่นนะจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ดีหลายว่า เออ ยายเกิดมาก็ อือ ทันสมัยอยู่ ทันสมัยอยู่ แต่ว่าจักสิเบิ่งได้อีกโดนปานใด เพราะว่าชีวิตคนบ่ มันบ่แน่นอนเนาะจ้าเนาะ ตายมื้อนี้มื้ออื่นก็บ่รู้จัก บ่รู้จักเลย แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ จากนี้คืนหลังไปหว่างบ่ปีกายปีก่อนมานี่ สองสามปีมานี่ก็ถือว่ายายทันอยู่หั้นนะ ยายทันอยู่ก็ยังถือว่าโชคดีที่ทันอยู่ เออ พอได้เบิ่งพอได้รู้ว่า อั่น โลกสมัยใหม่ซุมื้อนี้มันเป็นจั่งใดกับ อั่น สมัย อั่น ที่ยายยังสาวยังบ่าว มันเป็นจั่งใด มันห่างกันหลายปานใดจั่งซี้นะจ้าพี่น้อง อืม จั่งว่า โอ๊ย มื้อนี้มาเว้าให้ฟังเรื่อง อั่น อือ อือ ขอบคุณพี่น้อง อั่น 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 ความดีใจนั่นนะจ้าพี่น้อง มา มา มาเว้าสู่ฟัง ก็เลยเตลิดเปิดเปิงไปไกลเติบเนาะ <laughs> เตลิดเปิดเปิงไปไกลเติบ <laughs> ชีวิตประจำวันจ้าพี่น้อง มื้อนี้ออกมาสายจักหน่อยแดดร้อนก็เลย อั่น บ่ถอดฮอดหมวก มา มา มาอยู่ร่ม อั่น บัก บักกล้วย <laughs> โอ้ อยู่ร่มกล้วยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเข้าบ้านแล้วล่ะจ้า คันแดดร้อนแดดออก คันนานเข้าบ้านหลายลูกก็เอิ้นหา อยู่ไสเข้าบ้านแหม จั่งซี้จั่งซั้นก็ ก็มีเวียกคือเก่าล่ะจ้า เพราะว่างานมันอยู่ใน ในบ้านจ้า ธุรกิจครอบครัวเนาะจ้าเนาะพี่น้อง อยู่ไสก็ได้เงินเบิด ว่าแต่ ว่าแต่ดู๋เฮ็ดเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตั่วล่ะเว้ามาก็ดาย อืม ไคกว่าหาบกระดอนคอนกะเดี่ยวแต่ก่อนนะ คันบ่สู้แดดสู้ฝนมันมาสิได้เงินบาทเงินเบี้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ยาย ยาย อั่น เฮ็ดแนวอื่นบ่เป็น เกิดมาก็ อืม เลี้ยงแต่วัวแต่ควาย เฮ็ดแต่รั้วแต่สวน สั่วสิเป็นเงินเป็นทองเนาะจ้าเนาะ จ้า สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวแดดออกแดดแก่แล้วลูกก็สิเอิ้นหาคือเก่า ก็สิฟ้าวเข้าบ้าน สวนก็หดแล้วแล้วล่ะจ้า โชคดีอยู่ดีมีแรงเด้อ กราบขอบคุณคือเก่าหั้นล่ะจ้า ขอบคุณหลายหลายสำหรับผู้ อั่น กดติดตามให้ยาย สำหรับผู้ให้กำลังใจจ้า สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคนร่ำรวยคือเก่าเด้อจ้าเด้อ จ้า หวัดดีจ้า